ไมน่ารักจังเลยอ่ะ หืม
ทำไมน่ารักเลย
นอนน้อยกว่าพ่ออีกโซนอ่ะ
อะดอนตอนที่ไหนล่ะ ยังไม่ได้พอทำอะไรหรอก
ดูดิทำดูดิ
โอเคอย่างนี้นะ
เออของแม่ทำก่อนของแม่ทำก่อนของแม่ทำก่อน
<laughs>
<laughs> ของแม่ทำก่อนของแม่ทำก่อนเร็ว
นี่เหรอ
เออเออของแม่ใหญ่ของลูกทำของลูกทำของลูก
เหรอ
ทำลูก
อ่ะทำทำทำ
เอาเอาทำลูก ทำลูกเอาทำหนึ่ง
โอ้โหโอ้โห้
โอ ยทำไม่ได้เลย
ทำครับ
ทำไม่ได้เลยเอาใหม่ดิ อาจึ๊บ
ไอ้แขนไอ้แขน
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
มันยังยกแขนไม่ได้เลยหมู
เอาเฮ้เอาได้เขาก็จับขึ้นอายุน้อยกว่าหอมันอีกเอาดิเอาดิทำดิ
ไอ้แขนขึ้นไอ้แขนขึ้น
ทำดิ
อ่ะ
อึ๊บ
ดึง
อึ๊บ
อ่ะดึง
อึ๊บถึงไหมถึงไหม
อ่ะ
ถึงไหมโอ้ไม่ถึงเลย
เช้า
เอ้า ไม่ถึงเลย
เช้าไม่ได้ทำมืออ่ะ อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
สนุกสนุก
อ่า เอาอีกเอาอีกยกขึ้นดิยกขึ้นดิ
อ่ะ ไอ้ยกแขนขึ้น
เอ้
ไอ้ยกแขนขึ้นเร็ว
ย แข่งกันแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ ไม่ได้เลยเอ้
อ่ะหนึ่งสองสาม เอ้ยไม่ทำ
ย